นิดเดียว เนี่ย ลงมาเอาเร็วเร็วเร็ว ตัว ตัว คุณอุตส่าห์เฮ็ดบ้านน่ะ โอ้ลงมาแย่งเลยแย่งตีนเฮ็ดบ้านซุมือ พฤหัสต้องเป็นหยัง ดูแก่ตายเดียว กูกิน แม่อะไรสดบ่ ดูห้ามห้ามเด็ดขาด ดูยา คุณกำลังเห็ดบ้าน อย่านะ เอาแม่เอาแม่หูบอนี่คือหยัง โอ้ยน้องกินนมละ อืม อืม ลูก เสาธงบ่ได้ เดียว เนี่ย แล้วก็ปลูกดินตรงนี้หลังนึง เอานี่เป็นลง ลงมาเอาเร็วเร็วเร็ว ตัว ตัว คุณอุตส่าห์เฮ็ดบ้านน่ะ โอ้ลงมาแย่งเลยแย่งตีนเฮ็ดบ้านซุมือ แย่งตีน โอ้ย
บอกให้น้องนั่งลงแล้วอ่ะนั่งดูพี่บ๊อบทำบ้านแล้ว เร็ว
มันดินมันล้มลงนอนถึงได้ไหม ตอนนี้มันตั้งขึ้นแล้วมันมันดินมันสุด มันดินสุดนี่ ชิบเลย ยาไอ เอาไปเล่นก็เลยไม่ก็ได้ก็มั่งเลย เอาดินมา มาแกะไอ้ อี ยา บ่ได้ พังเฮ็ดหยัง ฮะ น่ะน่ะน่ะยังไม่หนามาแกล้งเขาอีกแกล้ง ไอ้ ไอ้เก่ง สั่งไหมเดี๋ยว อี เดี๋ยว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  ฝากแม่ก็ได้ นะมาเล่นเลย อย่า